ยิ่งโตยิ่งน่ารักน้องโนล่าลูกสาวแม่เจนนี่ คลิปล่าสุดทำหลงหาทางออกไม่เจอ เป็นคุณแม่ที่สวยเป๊ะปัง มากๆเลยล่ะค่ะสำหรับเจนี่ อัลภาชน์ ณ ป้อมเพชรที่นอกจากหน้าตาจะดูสดใสดูเด็กเอามากๆแล้วหุ่นของเธอก็ยังเป๊ะปังแบบสุดๆเลยล่ะค่ะ แถมมีลูกสาวตัวน้อยอยู่ในวัยกำลังน่ารักน่าเอ็นดูสุดๆเลยค่ะวันนี้จะพาไปส่องความน่ารักสดใสของน้องโนรากับคลิปที่ถ่ายคู่กับคุณแม่ทำหน้าตามคุณแม่ที่เห็นแล้วต้องบอกเลยค่ะว่ายิ่งโตยิ่งน่ารักจริงๆแถมงานนี้หลายๆคนต่างก็บอกเป็นเสียงเดียวกันเลยค่ะว่าหน้าเหมือนคุณพ่อมากๆเลย และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ